วัสดีค่ะ Soopor-andddhegang
วันนี้จะพาไปไหนคะ
จะมาเล่นกัน กันกล้วย
ปืนอะไรนะ
กันกล้วย
เออไหนดูไหนดูใกล้ๆหน่อยใจย่า
เออมันมี เป็นยับรถจำก่อน
ไหนดูหน่อยใจเออพันนี้ใช่ไหมพันไหนเออเขาทำพันนี้ โอเคอะแล้วอันนี้รุ่นอะไรคะรุ่น
ยื่น ยื่นบางมา
ปืนยี่ห้ออะไร ของบางหมากรุ่นยี่ห้ออะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้ ร้อยเท่าไหร่กี่ร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ห้าสี่สามหนึ่ง
ห้าสี่สามหนึ่งมม โอ้ยิงแล้วตายไหม ยิงแล้วตายไหม
ตาย
เอาไปยิงใครบางหมากยิงใคร คน เอออาสาสาไปยิงใครคะ เอาของใจย่ารุ่นอะไร
ขึ้นแปดมือมือ
แปดมมของคิมบุลี่ รุ่นไหนคะ
โอ้ย
รุ่นอะไรรุ่นกี่มม อาจะไปไหนคะ
จะไปออก หน้าโจร
ราโจรไหนไหนดูโอ้ไหนหัวหน้าไหนหัวหน้า หัวหน้าใครคือหัวหน้านำทีม เอาเออเออหัวหน้าเอายิงถูกไหมหัวหน้า ไหนยิงดูดิเอาเอาเอายิงยิงยิง โอ้ หัวหน้ายิงให้เร็วยิงให้เร็วยิงให้แรงพรวเลย เอ้ไหน คิมบูลี่เอา นำไปยิงใครครับ
ยิงจึงกู
ลุงตู่ เอาลุงตู่ทำงานดียิงทำไม
ยิงได้มันจริงกู
มันขี้โกง <laughs> ลุงตู่อยู่นานไปใช่ไหม อยู่นานไปต้องยิงใช่ไหม โอเคแล้วลุงตู่ยิงกลับทำไงอ่ะ
กดชักปืนออกมาใน
อ่าถ้าลุงตู่ยิงกลับทำปรือตู่ยิงกลับทำปรือ
กลับบ้านไม่ได้
กลับทำไมกลับบ้านไม่ได้ ติดคุกหัวโต
คิดคุก
เออก็ยิงอย่าให้ติดคุกเลย
ก็ยัง
ยิงยังไงอย่าให้ติดคุกอ่ะ ยิงดูยิงดูเอาชูชูปืนหน่อย อ่ะ ยิงให้เร็วกว่านั้น ยิงให้ดังพรวโอ้ยิงผ่านนั้นเลยใช่ไหม เออทีนี้ก็ไม่รอดใช่ไหม
ใช่
เออหมายถึงเธอใช่ไหมไม่รอด หมายถึงเธอโดนจับไหม เออ